สวัสดีครับ ท่านผู้ชม พาเข้าสู่ช่อง มานพ Channel นะครับ เหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ช่วง เก็บตกครับในการเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้พามา ชม คูโบต้านะครับ ตัวนี้ตัวอุ้มนะครับพี่น้อง ตัวอุ้ม ตัวอุ้มครับ ตัว DC 70G นะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ตอนเย็นๆนะครับพี่น้อง น่าจะ เหลือไม่เยอะนะครับ เถ้าแก่คุมเลยครับ เถ้าแก่คุมงาน เกี่ยวดีครับตัวนี้ เห็น เถ้าแก่บอกว่า ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะอยู่ที่ 10 ปีขึ้นไปนะครับ ตัวนี้น่าจะนานแล้วครับ เกี่ยวลื่นดีครับตัวนี้ น่าจะแปลงคอมาแล้วครับ เป็น คอเลสนะครับ พี่น้อง คอเลส เจอข้าวล้มก็ ไม่เป็นไรครับ น่าจะแปลงตัว ข้างหลังนะครับ ตัวที่ฟางออกนะครับ ให้มันอยู่บน แต่ก่อนมันจะตก ข้างๆร่องนะครับ ตัวนี้เขาก็แปลงเสร็จแล้วครับ แปลงตัว ตรงที่ฟางออก อยู่ในช่วงการ ถ่ายข้าวนะครับ ลำเลียง เดี๋ยวพามาชม อันนี้เถ้าแก่มาคุมเลยครับ เถ้าแก่ ตอนเย็นๆนะครับพี่น้อง เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ วันละนิดวันละหน่อย น่าจะไม่ต้องตากนานนะครับดูไปช่วงนี้ใครที่เกี่ยวข้าว อันนี้เจ้าของนาครับ เจ้าของนา อันนี้รถเท่าแก่ครับเท่าแก่ผู้ชายผู้หญิง ตัวนี้ อาจจะย้อนแสงนะครับ ตัวนี้น่าจะแปลงตัวคอได้มาแล้วครับ อันนี้คนละขับครับ อันนี้เป็น เจ้าของรถนะครับ
ตายอะไร
พอดี พามาชมนะครับ DC 70G นะครับ อันนี้ช่อง YouTube ช่อง YouTube คุณนอมนะครับ เจ้านี้เกี่ยวสวยนะครับพี่น้อง เกี่ยวดี เกี่ยวสวยนะครับ น่าจะอยู่ที่10 ปีขึ้นไป ก็ น่าจะ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับช่วงเกี่ยว เพราะ เท่าแก่ บำรุงรักษาดีนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆลม สบายๆนะครับ หนึ่งอุ้มเต็มๆนะครับ น่าจะเกี่ยว ตอนกลางคืนได้นะครับอารมณ์ ลมมาอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีลมนี่ก็อาจจะเกี่ยวไม่ได้นะครับน้ำค้าง จะลง เกี่ยวลำบากหรือมีปัญหากับข้าวนะครับ ไปต่อครับพี่น้อง มีล้มนิดหน่อยนะครับข้าวส่วนมากไม่ค่อยล้มครับ ไปได้เร็วครับ ไปได้เร็ว ตัวนี้แปลง ด้วยครับแปลงหมดแล้ว ตัวตรงที่ฟางออก คลิปนี้ฝากเอาไว้ที่นี่ก่อนนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ